มาครับมาครับ สองพันยี่สิบสี่ มาแล้วครับกับตัวท็อปสุดของรุ่นเลยครับ Highlander สี่ ประตู หนึ่งจุดเก้า เกรด M นะครับ มาเลยคันนี้นะครับ มาพร้อมแต่งหล่อๆจากร้านน้ากมลการยางนะครับ นี่เลยครับ ฝากระโปรงคาร์บอนนะครับ จากร้านน้ากมลแต่คันนี้ฝากระโปรงยังไม่มาครับ แต่เรา wrap หลังคา wrap ฝากระโปรงให้ก่อนนะครับ นี่สวยๆแบบนี้เลยครับ มีสติกเกอร์ร้านน้ากมลให้ด้วย เป็นไงครับ ที่สำคัญนะครับ ไฟหน้าครับเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดแล้วนะครับ เป็นโคมเดียวทั้งหมดเลย ไฟหรี่ไฟเลี้ยวอยู่ในหลอดเดียวกันนะครับ และไฟตัวนี้นะครับ ไฟสูงไฟต่ำเป็นไฟอัตโนมัติแล้วนะครับ โอเค แล้วไฟตัดหมอกนะครับ ตัว สองพันยี่สิบสี่ นี้ครับเป็นหลอดเดียวแล้วนะครับ เป็นไฟ แอล อี ดี แล้วและมีช่องดีไซน์ built-in มาใหม่ๆ แบบนี้เลยนะครับ และมีช่องรูระบายอากาศแบบนี้ครับ ช่วยในเรื่องของ Aerodynamic ครับ ประหยัดพลังงานมากยิ่งขึ้นนะครับ และดีไซน์รังผึ้งมาแบบใหม่ๆเลยนะครับ สวยๆ ลายลวดลายใหม่ และรูกว้างขึ้นกว่าเดิมระบายความร้อนได้ดียิ่งขึ้นนะครับ กระจังหน้าครับเป็นสี two-tone แบบนี้ สีสีเงินกับสีดำด้านแบบนี้และโลโก้อีซูซุที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ เป็นโลโก้ชุบโครเมียมแบบนี้เลย โอเคไปต่อกันด้านข้างนะครับ คันนี้นะครับ จัดล้อแม็กมานะครับ ของงานเลนโซ่รัดด้วยยางโตโยขอบ สิบแปด ขนาดยาง สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับ สายลุย ต้องยางตัวนี้เลยนะครับ จัดไป คันนี้นะครับเป็น Highlander สี่ ประตูนะครับ โลโก้ก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมนะครับ อยู่ทางด้านนี้นะครับ และกระจกมองข้างนะครับ เป็นสี two-tone แบบนี้นะครับ สีเดียวกับตัวรถและสีดำด้าน และมีไฟเลี้ยวเป็น แอล อี ดี นะครับ เป็นขีดค่าแบบนี้สวยๆหล่อๆ แบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น smart keyless แล้วนะครับ สามารถกดสตาร์ทรถที่รีโมทได้ และปลดล็อกรถที่ smart keyless ตรงนี้ได้เลยนะครับ เพื่อปลดล็อกรถ โอเคเดี๋ยวไปดูด้านในนะครับ ด้านข้างนะครับ ดีไซน์มาใหม่แล้วนะครับ ออกมีลวดลายมากยิ่งขึ้นนะครับ มีออก diamond นิดหนึ่งเพชรเพชรนิดหนึ่งนะครับ และดีไซน์ด้วยหนังทั้งหมดแล้วนะครับ เดินด้วยด้ายสีขาวแบบนี้เลยครับ และคอนโซลด้านหน้านะครับ ดีไซน์มาใหม่เช่นกันครับ ออกสีเทามีลวดลายมากยิ่งขึ้นนะครับ สวยมากและมีช่องเก็บอุปกรณ์แบบนี้กว้างๆแบบนี้เลยนะครับ และมีตัวตัดแสงให้เรียบร้อยนะครับ เกรด M นี้ หน้าจอคันนี้นะครับ เป็นหน้าจอขนาด เก้า นิ้วแล้วนะครับ สามารถเชื่อม Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายได้แล้วนะครับ และที่สำคัญนะครับ มีปุ่มเพิ่มขึ้นมา สอง ปุ่มนะครับ เล่นง่ายมากขึ้นครับสำหรับ volume แบบนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับ เปิดเพลงหรือว่าเล่นวิทยุอะไรได้มากยิ่งขึ้นครับ และบอกวันที่ปฏิทินทั้งหมดแล้วนะครับ และบอกองศารถหรือว่าไฟฟ้าในกับตัวรถนะบอกหมดทั้งหมดแล้วอยู่ที่หน้าจอนี้นะครับ เพราะตอนนี้หน้าจอตรงนี้ เชื่อมกับหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี แล้วนะครับ นี่หน้าจอ เอ็ม ไอ ดี ตัวนี้นะครับก็เป็น ขนาด เจ็ด นิ้วแล้วนะครับ จากเดิมเป็น สี่จุดสอง นิ้วนะครับ โอเค เป็นไงครับ บอกประตูเปิดปิดทั้งหมดเลยนะครับว่า ประตูไหนปิดไม่สนิทนะครับ โอเค คันนี้นะครับเป็นแอร์ ดู Dual Mode แล้วนะครับ สามารถแยกซ้ายขวาอิสระได้เลย นี่ครับ Duo แยกได้ทั้งหมดแล้วนะครับ ซ้ายขวาเพื่อจะปรับองศาของผู้ขับขี่นะครับ และคันนี้นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับ สามารถเล่นเกียร์ธรรมดาได้ด้วย และมีปุ่ม Parking Aid นะครับ อยู่ทางด้านนี้นะครับ เพื่อที่ ไม่มีสัญญาณแจ้งเตือนเวลารถเข้ามาใกล้เคียงครับ เพื่อที่เผื่อเรารำคาญครับ เรากดปุ่มนี้ได้เลยนะครับ และมีปุ่มขึ้นเขาลงทางลาดชันอยู่ทางด้านนี้นะครับ โอเค ตัวนี้นะครับเป็นตัว push start ครับ สตาร์ทอยู่ทางด้านนี้นะครับ แค่กดไปแค่ทีเดียวเท่านั้นเอง และฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะครับ ทางด้านซ้ายนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียง โทรรับสายโทรเข้าโทรออกได้เลยครับ และสั่งการด้วยเสียงทางปุ่มนี้เลยนะครับ โอเค ทางด้านขวานะครับ เป็น Adaptive Cruise Control นะครับ สามารถล็อกความเร็วรถได้เลยนะครับ จนถึงจุดหยุดนิ่ง และล็อกความเร็วจน สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เป็นต้นไปนะครับ และมี Paddle Shift ให้เราเล่นเกียร์ด้วยนะครับ อยู่ทางด้านที่พวงมาลัยและเล่นได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ พิเศษนะครับคันนี้นะครับที่ปัดน้ำฝนนะครับเป็นออโต้แล้วนะครับ ไม่ต้องไปหมุนหน่วงเวลาให้เสียเวลาเลยครับ โอเค เดี๋ยวไปต่อกันที่ภายหลังเลยนะครับ ว่ามีอะไรให้เราได้ชมกันบ้างนะครับ คันนี้นะครับเป็นเบาะเทคโนโลยี Coolmax ทั้งหมดแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือด้านหลังนะครับ และมีที่เสียบคาร์ซีทมาให้ด้วยนะครับสำหรับเด็กนะครับ โอเค และมีรูระบายอากาศมายิ่ง ระบายอากาศได้ดีมากยิ่งขึ้นครับ นี่มีรูเท่ๆทรงสปอร์ตทันสมัย ทรงสไตล์นิมูระนะครับ โอเค และมีแอร์ทางด้านหลังมาให้ด้วยนะครับ นี่เย็นช่ำๆกันเลยทีเดียว และเป็น Type C ให้แล้วนะครับเพื่อบางคนที่ทุกท่านที่รอคอยเปลี่ยนเป็น Type C ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทางด้านบนเพดานนะครับ มีลำโพงเพิ่มให้อีก สอง จุดนะครับ ฟังกระหึ่มกันเลยทีเดียวนะครับนี่ และทางด้านบนเพดานครับ ดีไซน์มาใหม่ครับ เป็นสีออกสีดำๆนะครับ จากเดิมเป็นสีเบจนะครับ ดุดันมากยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหลังคันนี้เลยนะครับ มีอะไรให้เราได้ชมกันบ้างนะครับ คันนี้นะครับ ไฟท้ายดีไซน์มาใหม่นะครับ แบบสามเขี้ยว สามสไตล์นะครับ ไฟเลี้ยว ไฟถอย ไฟเบรกนะครับ แยกส่วนกันทั้งหมดแล้ว และดีไซน์มาใหม่ๆ สามเขี้ยวแบบนี้ สวยๆ ล้ำสมัยของสไตล์ อีซูซุ เลยนะครับ และที่สำคัญนะครับ คันนี้นะครับ เกรด M นะครับ บ่งบอกของเกรดตัวรถนะครับ คันนี้เป็นตัวท็อปสุดของรุ่นเลยนะครับ และคันนี้นะครับ ฝาเปิดท้ายนะเป็นชุบโครเมียม และมีกล้องถอยหลังมาให้พร้อมในตัวเลยนะครับ และเมื่อเราใส่เกียร์ถอยหลังนะครับ จะมีเส้นกะระยะขึ้นที่หน้าจอเมื่อสักครู่นี้ด้วย กันชนท้ายเป็นสีทูโทนครับ สีดำด้านตัดกับสีตัวรถนะครับ และมีสัญญาณเซ็นเซอร์ สี่ จุด ข้างหลัง สี่ จุด ข้างหน้า สี่ จุดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ลืมบอกไปนะครับ คันนี้มีระบบ แอร์ ดาร์ ด้วยนะครับ แจ้งเตือนก่อนชนครับ คันทั้งข้างหน้าและข้างหลังเลยนะครับ และมีตัวช่วยเบรกให้ด้วยนะครับ ก่อนชนนะครับ ระบบ แอร์ ดาร์ นี้สุดยอดมากเลยสำหรับตัวท็อปสุดคันนี้นะครับ ท่านใดสนใจสามารถทักเข้ามาพูดคุย หรือว่าทักเข้ามาปรึกษาได้เลยนะครับว่าจะแต่งแบบไหนรุ่นไหนทักเข้ามาพูดคุยกันได้เลยครับ สายหรือสายด่วนมาหาโอ๊ตก็ได้นะครับ ศูนย์ หก สอง สี่ สี่ เจ็ด สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง หรือทางหน้าเพจก็ได้นะครับ เซลล์โอ๊ตป้ายแดง วันนี้โอ๊ตก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
เหนื่อยมากกว่ากิน